สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาพบกับน้ำเมษาพี่เวลานะคะนี่เลยสวนน้ำบ้านยายนะคะ ที่สวนน้ำบ้านยาย
นี่เป็นสระน้ำของอะไร
เด็ก
ของเด็กข้างบนก็จะเป็นสระน้ำของเด็กโต แล้วก็ฝั่งข้างหลังนู้นจะเป็น สระน้ำของ เด็ก โตยิ่งขึ้นเป็นถึงผู้ใหญ่เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นสระน้ำของเด็ก แล้วก็จะมีที่นั่งพักของ ผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองนะคะ ข้างสระน้ำ มีพื้นที่เยอะไม่เบียดเสียดนะคะ ไม่เบียดเสียด ไม่ ลำบากสำหรับผู้ที่เฝ้าคอยบุตรหลานในการ มาเล่นน้ำนะคะ ก็จะมีที่นั่งแล้วก็ นอนได้ด้วยนะคะสำหรับผู้ปกครองเนี่ยค่ะ น้องๆก็นอนมีพัดลมข้างบนด้วย เนี่ยค่ะ บรรยากาศก็คือใครทานข้าวทานไปใครนอนนอนไปนะคะสำหรับสระน้ำ นะคะ ตรงนี้สระน้ำบ้านยายอยู่ที่อำเภอพลนะคะ สำหรับใครที่อยากจะพาลูกหลานมาพักผ่อนในช่วง Summer ช่วงหยุดภาคเรียนนะคะ หนีร้อนมาพึ่งเย็นได้ที่สระน้ำบ้านยายนะคะ นี่เลยค่ะ จะมีพัดลมสำหรับ แล้วก็จะมี ที่นั่งผ่อนคลายสำหรับผู้ใหญ่นะคะ ที่นั่งฟองน้ำนั่งสบายๆทานข้าวรอบุตรหลานนะคะ ใช่ไหมคะน้องเมย์อยู่ที่ไหนนะลูก
ที่สวนน้ำบ้านยาย
โอเค ตอนนี้เราก็มีการสั่งอาหารมาให้ก่อนลง สระว่ายน้ำนะคะ ตอนนี้พี่เขาก็เอา เมนูเป็นอะไรบ้าง พี่เว มีข้าวผัดจานใหญ่จะกินหมดไหมนี่ กินไม่หมดแน่แน่ นี่เลยนะคะ ค่ะขอบคุณจ้า
น้ำที่สอง
พิซซ่าเอาไว้กลับบ้านไหมเลย พี่
ไม่
มันไว้พิซซ่าทำต่อเลยใช่ไหม เดี๋ยวเว้นสักหน่อยนึงสักประมาณค่อยเอามาได้ไหมพิซซ่า เดี๋ยวค่อยเอามาเพราะว่าน้องจะกินข้าวแล้วมันจะอิ่มไงกลัวมันแข็ง หรือจ้ะเดี๋ยวจะแจ้งก็คือเอาอยู่แต่ว่าให้น้องเล่นน้ำ แต่ส้มตำมาเอามาอยู่เด้อ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เมนูข้าวมาแล้วเอาจานมาจานเลย จานมาตักข้าวเลยค่ะลูกโอเค เดี๋ยวอันไหน นี่ก็จะเป็นเมนูอาหารนะคะอ่ะ น้องเมย์ทานข้าวก่อนค่อยลงไปให้ร่างกายอบอุ่นก่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นบรรยากาศท้องทุ่งนะคะ บรรยากาศเขาก็จะมี ช้อนจานแก้วไว้ให้กับผู้ปกครองนะคะ บริการตัวเองเย็นๆสบายนะคะ นั่งเย็นสบายมีพัดลมนะคะ บรรยากาศดีๆเย็นๆสบายสำหรับท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ หรือพาบุตรหลานมา เล่นสวนน้ำนะคะ ก็มีที่พักผ่อนหย่อนใจได้ สบายๆเป็นครอบครัวล็อกใครล็อกมันช่องใครช่องมันพื้นที่ก็กว้างนะคะ ก็จะมี ตะข่าย นั่งนอนเล่นพักผ่อนด้วยนะคะ ค่ะ ก็สำหรับท่านใดครอบครัวไหนนะคะหนีร้อนมาพึ่งเย็นอยู่ที่บ้านยายเลยนะคะขอบคุณค่ะ โอเคทานข้าวก่อนนะคะ พิซซ่ามาแล้วเหรอกิน <laughs> โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นพิซซ่านะคะ ตำถั่วได้ยังคะตำถั่ว
เหม่ไม่สร้างแบบ
โอเค
มาขอจบจริงกันค่ะ
โอเคค่ะหนึ่งสอง พิซซ่ายืดได้ โอเค เป็นยังไงบ้างคะ เป็นไงบ้าง
อร่อยแต่มันร้อนแต่ยังไม่ได้เล่นหนัก เขาเรียกพี่อื่นไม่ยืดนะคะ ที่นี่ยืด100%
โอเคค่ะ เดี๋ยวขอทานข้าวก่อนนะคะสำหรับใครอยากมาเล่นน้ำก็มาได้นะคะ ที่บ้านยายอำเภอพลค่าบริการคิดคนละเท่าไหร่นะคะ
50 บาท
คนละเท่าไหร่
50 บาท
50 บาท
มาสองคน50 บาท
สำหรับผู้ปกครองคิดไหมคะ คนที่ไม่ลงเล่นน้ำก็ไม่คิดนะคะ
ไม่คิด เหมือนเมืองคนเอ้ยเหมือนบ้านไผ่เลยค่ะ
โอเคค่ะ ทุกคนขอทานข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกัน